พี่น้องจ๋า มาลุ้นพลับพลึงด่างต้นนี้กัน ได้พลับพลึงด่างต้นนี้มาใหม่มาปลูกนะคะกำลังจะเจริญเติบโต ใบเขาสวยมาก เบิงเบิงพี่น้อง ใบเพิ่นงามอีหลีนะ จะบ่คือต้นใหญ่ที่เคยถ่ายลงนะคะ ได้มาใหม่นะคะมาปลูก แต่ว่าตอนปลูกเอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะ ดูใบเขาค่ะเพื่อนๆ ใบเขา ขาวสวย สวยมากเลย นี่ ปลูกลงดินเลยจ้ะพี่น้องปลูกลงดินเลย บ่ได้ใส่กระถางนะคะ นี่ ใบเขาสวยจริงๆนี่ เราจะมาลุ้นกันว่าเขาจะโตไหม นะคะเพื่อนๆ ดูใบเขา จะเป็นแบบนี้ ทุกใบเลย ใบเขาสวยมากสวยจริงๆก็จะมีสีขาวมาก สีขาวเขาเยอะมากด้วย นี่ก็คือพลับพลึงด่างนะคะ แต่เขายังต้นเล็กอยู่ นี่ ใบเขาสวยมากเลยสวยจริงๆ ดู เขาจะมีริ้วสีเขียว มีริ้วสีเขียวเล็กๆแล้วก็มีใบสีขาวนี่ สวยมากเลย สวยมากอ่ะเพื่อนๆ แปลกจากต้นอื่นๆที่เคยถ่ายลงนะคะ นี่ แปลกจากต้นอื่นๆที่เคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวยมาก ใบเขาสวยจริงๆ ดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ เราจะมาลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะโตไหม แต่เขาก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เขาโตขึ้นมาเยอะมากแล้ว แต่รู้สึกว่าเขาจะช้ามาก เพิ่นจะใหญ่สาเนาะพี่น้องเพิ่นใหญ่สาขึ้นมานะ ใบเพิ่นแปลกดีอะ บ่คือต้นอื่นๆที่เคยเอาให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ต้นใหญ่เพิ่น แต่ตัวนี้ไปได้มาจาก เพื่อนบ้านนะคะ ได้มาจากเพื่อนบ้าน เห็นต้นเพิ่น น้อยๆ แต่เพิ่นจะมีสีขาวมากก็เลยขอเข้ามาแล้วก็เอามาปลูกเบิ่ง นึกว่าเพิ่นจะบ่ใหญ่ขนาดนี้ แต่นี่เพิ่นก็จะเริ่มใหญ่แล้วเริ่มโตแล้วนะคะ เราจะมาคอยลุ้นเพิ่นอีกทีหนึ่งนะคะว่าเพิ่นจะใหญ่กว่านี้บ่ สวยมากอะ ถ้าเพิ่นใหญ่แล้วใบเพิ่นก็จะยังเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใบเพิ่นเป็นแบบนี้อุ้ยงามพี่น้องงามหลาย หรือจะขุดใส่กระถางอีกรอบหนึ่งบ่หรือจังใด หากระถางใหญ่ๆมาใส่เนาะพี่น้อง หากระถางใหญ่ๆมาใส่ <laughs> ใบเขาสวยอ่ะ สวยมากจริง นี่ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดนะคะสวยมากลูกสาว